โรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปรัง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2477 ตั้งอยู่เลขที่ 149 หมู่ 1 ตำบลนาปรัง อำเภอปง จังหวัดพะเยา ความรู้นำ รำสวย รวยมารยาท อัตลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปรังของพวกเรา โดยเรามุ่งเน้นทั้งทางด้านการเรียนการสอน ให้ได้รับความรู้ร่วมกับการมีคุณธรรม อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้เติบโตเป็นประชากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง ตราประจำโรงเรียน ดอกบัวสีชมพู ล้อมรอบด้วยตัวอักษรออ่าง ซึ่งมีความหมายว่า ดอกบัวสีชมพู เป็นดอกไม้ที่สูงค่านำมาบูชาพระพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเปรียบได้กับเด็ก ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่า สัญลักษณ์ออ่าง หมายถึง โรงเรียนอนุบาลปงที่จะช่วยกันดูแล อุ้มชูนักเรียนที่มีคุณค่าให้ก้าวหน้าต่อไป สีประจำโรงเรียน คือสีชมพูและสีน้ำเงิน สีชมพู หมายถึง ความอ่อนโยน ความเมตตา ความเอาใจใส่ต่อลูกศิษย์ สีน้ำเงิน หมายถึง ความเข้มแข็ง ความมั่นคง ความมีศักยภาพ ฉลาด เฉียบแหลม สุโขปัญญาปฏิโลโก การได้รับปัญญาทำให้เกิดสุข เป็นแนวทางปรัชญาที่ทางโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปรัง ยึดมั่นและถือเป็นแนวปฏิบัติ บุคลากรภายในโรงเรียน นำทีมโดยท่านผู้อำนวยการทองพันธ์ ปัญญาอุดมกุล มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ช่วยราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 10 คน ครูชาวต่างชาติจำนวน 1 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์จำนวน 1 คน แม่บ้านจำนวน 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 31 คน โรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการและเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลงานด้านการจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา 2564 มีทั้งหมด 4 ด้าน ดังนี้ ด้านผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ร้อยละของนักเรียนที่ได้ระดับ 3 ขึ้นไป ในแต่ละวิชา บรรลุค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือรายวิชาหลัก ร้อยละ 70 และรายวิชารอง ร้อยละ 75 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้คะแนนการสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษ 100 คะแนนเต็ม การสอบโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละรวม 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละของระดับประเทศ และของปีการศึกษา 2563 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้คะแนนการสอบ NT วิชาภาษาไทย 100 คะแนนเต็ม การสอบ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยร้อยละรวม 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละของปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 การสอบ RT หรือผลการทดสอบระดับชาติด้านการอ่าน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลจากโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลจากโครงการทดสอบวัดความรู้บริษัทเสริมปัญญา ได้รับเกียรติบัตรเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเด็กและเยาวชน เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของการสอบชิงทุน โครงการวัดความรู้แลกทุน ระดับชั้นประถมปลาย ด้านครูผู้สอน การเผยแพร่นวัตกรรมการบริหารของโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปรัง ได้รับรางวัลผลงานทางวิชาการ ได้รับรางวัลครูดีมีคุณภาพ เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2565 การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ครูพัชรีพรสุภา รับรางวัลเหรียญทอง Best Practice จากท่านศึกษาธิการจังหวัดพะเยา ครูพัชรีพรสุภา รับรางวัลชนะเลิศ โอเบกอวอร์ดระดับเขตพื้นที่ ครูณศิริ เรืองฤทธิ์ รับรางวัลโครงการส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ผ่านเกณฑ์ในการเรียนรู้กิจกรรม เรียนรู้เพื่อการสอน สอนเพื่อการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพะเยาเขต 2 ได้ครูผู้สอนภาษาจีนในโครงการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอนภาษาจีน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ในโครงการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ระดับเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ ได้รับรางวัลจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ในการประกวด รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเลขาธิการครุสภา เป็นวิทยากรในกิจกรรม การส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ องค์ความรู้เพื่อพัฒนาความลุ่มลึกผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลการนำเสนอผลงานวิชาการ ระดับดีเด่น การนำเสนอผลงานวิชาการ การจัดกิจกรรม การเรียนรู้เชิงนวัตกรรม ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานเลขาธิการครุสภา ให้เป็นคณะกรรมการส่งเสริม สนับสนุน เผยแพร่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ องค์ความรู้เพื่อพัฒนาความลุ่มลึกของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานเลขาธิการครุสภา ให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการจัดทำหลักสูตร พัฒนาความลุ่มลึกทางวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ด้านสถานศึกษา ได้รับเกียรติบัตรการดำเนินการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ภายใต้โครงการ โรงเรียนคุณภาพ ประจำตำบล 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพอย่างต่อเนื่อง รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา รอโมเดล สู่กระบวนการ PLC ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนเครือข่าย ร่วมพัฒนาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงราย ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับเกียรติบัตรการส่งเสริมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ การอ่านการเขียนตามจุดเน้น เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมการนิเทศติดตามเชิงประจักษ์ เพื่อให้เห็นสภาพจริงของการขับเคลื่อนการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนรุ่นที่ 1 ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์ พลัง10รุ่นที่ 1 เข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนในอนาคต 1. จำนวนเด็กนักเรียนเพิ่มมากขึ้น 2. จัดหางบประมาณในการสร้างลานกิจกรรม 3. เปิดห้องเรียน MEP เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ 4. ยกระดับความเป็นเลิศทางวิชาการของผู้เรียน 5. ส่งเสริมและสร้างโอกาสทางการศึกษา